พี่น้องที่รัก วันนี้พระศาสนจักร กำหนดให้เป็นวันกระแสเรียก คำว่ากระแสเรียกนั้นเราได้ยิน เราได้ฟัง แต่ไม่แน่ใจว่า พี่น้องจะเข้าใจคำว่ากระแสเรียก ในความหมายที่มันเป็นมากน้อยเพียงใด พี่น้องที่รัก เวลาที่ พ่อ เข้าบ้านเณร ตอนนั้นก็มี เพื่อนที่เข้าไปใน ชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ก็ประมาณสัก สามสิบคน เมื่อเข้าไปก็ พอขึ้นมสอง หลายคนก็ ทยอยออก ขึ้นมสามมสี่มห้ามหก ก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบคน พอมาบ้านเณรกลาง ก็จะมีเณร จากสังฆมณฑลต่างๆอีกเก้าสังฆมณฑล มารวมกัน รวมแล้วได้ประมาณยี่สิบห้าคน ไปบ้านเณรใหญ่ เจ็ดปี ที่สุดนั้น ได้บวชสิบสองคน เพราะฉะนั้นรุ่นพ่อนั้นก็จะมีสิบสองคน เวลาที่ เรากลับบ้าน บรรดาคนเฒ่าคนแก่ ก็จะบอกว่า คุณพ่อเอกชัยมีกระแสเรียก ส่วน เพื่อนเพื่อนที่ออกไปนั้นไม่มีกระแสเรียก ถามว่า สิ่งที่คนเฒ่าคนแก่ พูด ในความหมายของคำว่ากระแสเรียกนั้น ถูกต้องหรือไม่ ความจริงนั้น ยังไม่ถูกสักทีเดียว แต่ก็ยังไม่ผิดสักทีเดียวถูกครึ่งหนึ่ง แต่ความหมายนั้นยังไม่เต็ม ทำไมจึงบอกว่าถูกครึ่งเดียว ยังไม่เต็มความหมายของคำว่ากระแสเรียก พี่น้อง วันนี้อยากให้พี่น้องเข้าใจคำว่ากระแสเรียก ในความหมายที่ถูกต้อง กระแสเรียกหมายถึงอะไรกระแสเรียกหมายถึงการที่พระเป็นเจ้า พระองค์เรียกเรา ตามความถนัด ตามความเหมาะสม ตามความสามารถ ให้เรา รับหน้าที่ต่างๆ นั่นก็หมายความว่า กระแสเรียกนั้น จึงไม่ได้เฉพาะเจาะจง เฉพาะการเป็นพระสงฆ์นักบวชเท่านั้น การเป็นฆราวาส ก็ถือว่าเป็นกระแสเรียก เพราะฉะนั้นเราจึงแบ่งกระแสเรียกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือหนึ่งกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์นักบวช สองกระแสเรียกการเป็นฆราวาส เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่คนเฒ่าคนแก่ บอกว่า คุณพ่อเอกชัย ซึ่งได้บวชเป็นพระสงฆ์เนี่ยมีกระแสเรียก ก็ถูกครึ่งหนึ่งก็คือว่ามีกระแสเรียกเป็นพระสงฆ์นักบวช แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้บวช ไม่มีกระแสเรียกไม่ใช่ คนที่ไม่ได้บวชก็มีกระแสเรียกก็คือมีกระแสเรียกเป็นฆราวาส เพราะว่าอะไรเพราะว่าความหมายของกระแสเรียกตามที่ว่าไปแล้วก็คือว่าการที่พระเป็นเจ้าพระองค์เรียกพระองค์มอบหมาย ให้แต่ละคนทำหน้าที่ของเขา ตามความถนัด ตามความสามารถตามความชอบ ของคนนั้นๆ พระเป็นเจ้าไม่ปรารถนาให้ทุกคนมาเป็นพระสงฆ์ ไม่ปรารถนาให้ทุกคนมาเป็นซิสเตอร์ พระเป็นเจ้าพระองค์ปรารถนาให้บางคน เป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชและให้คนส่วนมากเป็นฆราวาส เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ถามว่ากระแสเรียกของฆราวาส มีความศักดิ์สิทธิ์ เท่าเทียม กับกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์หรือไม่ มีความศักดิ์สิทธิ์เท่าเทียมกัน พี่น้องอย่า ผิดประเด็น บางคนบอกว่าโอ้ยเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นสังฆราชเป็นพระสันตะปาปาศักดิ์สิทธิ์กว่าเป็น ฆราวาสไม่ใช่ คนที่เป็นฆราวาสถ้าดำเนินชีวิตอย่างดี สามีภรรยามีความซื่อสัตย์ต่อกัน ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักเพื่อนมนุษย์ดูแลช่วยเหลือกัน ก็เป็นชีวิตที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพี่น้องดูในสารบบของนักบุญของพระศาสนจักรที่มีเป็นพันเป็นหมื่นองค์ พี่น้องจะสังเกตว่า บรรดานักบุญทั้งหลายนั้น ผู้ที่เป็นฆราวาส เป็นนักบุญมากกว่าพระสงฆ์นักบวช เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นพระสงฆ์ นักบวชหรือเป็นฆราวาสแต่ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ว่า แต่ละคนที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินชีวิต ในแต่ละกระแสเรียกของตนนั้นได้ดำเนินชีวิต อย่าง รับผิดชอบมีความซื่อสัตย์ เอื้ออาทรต่อคนอื่นมากน้อยเพียงใด เพราะนั้นตอนนี้พี่น้องก็เข้าใจแล้วนะครับว่า ทุกคนนั้นมีกระแสเรียก ถ้าเราจะมาระบุลงไปนะครับ เราจะเห็นว่า กระแสเรียก บางคนถูกเรียก ให้เป็นอัครสาวก ให้เป็นพระสงฆ์นักบวช บางคนถูกเรียกให้เป็นผู้ประกาศ ให้เป็นผู้แพร่ธรรม บางคนถูกเรียกให้เป็นครู บางคนถูกเรียกให้เป็นทหาร ให้เป็นตำรวจ บางคนถูกเรียกให้เป็น ผู้รักษาโรคเป็นหมอเป็นพยาบาล บางคนถูกเรียกให้เป็น ผู้ช่วยผู้ประสบภัย บางคนถูกเรียกให้เป็นผู้พัฒนาสังคม บางคนถูกเรียกให้เป็นชาวไร่ชาวนา คนที่ทำอาชีพใดอาชีพหนึ่ง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หรือเราที่หรือที่เราเรียกว่าสัมมาอาชีพ นั่นแหละเป็นกระแสเรียก เป็นกระแสเรียก เพราะนั้นถ้าพี่น้องทำอาชีพใดแล้วพี่น้องมีความสุข นั่นแหละคือสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์มอบหมายให้ เพราะนั้นสัมมาอาชีพก็คืออาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริต อาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริต นิยามง่ายๆก็คืออาชีพที่หนึ่งไม่ผิดกฎหมาย สอง อาชีพที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น ชัดไหมครับ ถ้าเข้าสองเกณฑ์นี้ ถือว่าเป็นกระแสเรียก แต่ถ้าไม่เข้าสองเกณฑ์นี้ ไม่ถือว่าเป็นกระแสเรียก ถ้าเราไปถามว่าคุณมีอาชีพอะไร มือปืน คุณมีอาชีพอะไร นักการพนัน คุณมีอาชีพอะไร นึกไม่ออก เพราะนั้นสรุปแล้วก็คือว่า อาชีพ ที่ถือว่าเป็นกระแสเรียก คืออาชีพที่ไม่ผิดกฎหมาย อาชีพที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น นี่จึงจะถือว่าเป็นกระแสเรียก ถามว่า ในแต่ละในแต่ละอาชีพนั้น อาชีพไหนดีที่สุดอาชีพไหนสำคัญที่สุดคำตอบก็จะเป็นคำตอบ เดิมก็คือว่าไม่มีอาชีพไหนสำคัญที่สุดไม่มีอาชีพไหนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแต่อาชีพต่างๆนั้นมีเอาไว้เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คุณพ่อจะพูดหลายครั้ง ว่า หมอ ก็ไม่ใช่ว่าสำคัญที่สุด ถ้าทุกคนไปเป็นหมอ ใครล่ะจะสอนนักเรียนถ้าไม่มีครู ถ้าทุกคนไปเป็นหมอ ใครล่ะจะป้องกันประเทศถ้าไม่มีทหาร ถ้าทุกคนไปเป็นทหาร ใครล่ะจะปลูกข้าวให้เรากินถ้าไม่มีชาวไร่ชาวนา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคน มีความสำคัญ ทุกอาชีพ พึ่งพาอาศัย แล้วก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เคยเล่านิทานเรื่องตากับตีนให้พี่น้องฟังหรือยังจำไม่ได้ ถ้าเล่าแล้วขอเล่าอีก ถ้ายังไม่เล่าก็ถือว่า พี่น้องจะได้ฟังวันนี้เป็นครั้งแรก แต่ว่าวันนี้จะเล่าด้วยกลอน คือตากับตีนเนี่ย มันก็เป็นอวัยวะ ในร่างกาย นะถ้าจำไม่ผิดว่าอวัยวะในร่างกายเนี่ยมีสามสิบสองส่วนใช่ไหมคุณหมอ ตากับตีน โอเคละ เป็นตีนก็เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกาย ตาก็เป็นส่วนหนึ่งตานี้นะครับไม่ใช่ตายาย ตากับตีนมันทะเลาะกัน ตีนนั่นแหละครับเริ่มก่อน มันคิดว่ามันสำคัญ ตาก็ไม่ยอมเพราะว่าตาก็บอกว่า คุณบอกว่าคุณสำคัญ คุณบอกว่าคุณคุณเป็นคนพาฉันเดิน นะ ไปที่ไหนก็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 ตีนนะ แต่ตาบอกว่า ถ้าคุณเดินไป นะถ้าไม่มีตานะคุณจะเดินถูกทางเหรอ นะ ตีนก็บอกว่าถูกนะ คุณลองหลับตาสิฉันจะเดินให้ดูนะ ต่างคนต่างอวดดีนะตีนก็จะเดินตาก็หลับนะ นะ เป็นยังไงพี่น้องพี่น้องฟังกลอนนะกลอนง่ายๆนะครับ ตีนกับตาอยู่กันมาอย่างผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนมีคุณแก่ตาเสียจริงๆตีนพาตาไปในที่ต่างๆตาจึงได้พบนางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวงตาต้องประวิง ว่าตีนนั้นเป็นสิ่งควรบูชา ตาฟังตีนคุยโม้ยิ่งหมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าที่ตีนไปได้ก็เพราะตา ดูมันคาเศษแก้วน้ำไม่ตำตีน เพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่า ตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่น ในโลกนี้ทั้งพิภพ จบทานิน ทินที่ตีนไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังข้างแค้นแสนจะโกรธ ก้าวกระโดดโลดไปใกล้หน้าผา เพราะอวดดีคุยเบ่งเก่งกว่าตา ส่วนชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนอวดเก่งเร่งกระโดด แกล้งพิโรธกระพริบพับหลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงย ตกเหวเลย จึงตายห่าทั้งตาตีน <laughs> เก่งนักตายทั้งสองเลย เพราะนั้นพี่น้อง กระแสเรียกก็หมายก็เปรียบเสมือนกับอวัยวะในร่างกาย นะทุกอาชีพ ก็อย่าไปอวดดี ว่าฉันเก่งฉันดีฉันสำคัญกว่าคุณ ถ้าเก่งถ้าดีไม่ยอม ไม่ยอมกัน เอาชนะค้าคานกันนะครับมันก็จะตาย นะไม่ใช่ตายเฉพาะตาทั้งตายเฉพาะตีนนะตายทั้งหมดเลย หัวใจก็ตายตาก็ตายแขนก็ตายขาก็ตาย พุงก็ตายเจ้าใหญ่ขนาดไหนก็ตายเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น ทุกกระแสเรียกทุกอาชีพ ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลอย่าอวดดีอวดเก่ง แต่ให้เรามีอาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริต เพื่อที่จะช่วยเหลือกันขอพระเป็นเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญยืน เมื่อข้ามอบดวงใจทั้งหมด ถวายทุกสิ่ง เพื่อเป็นของพระองค์ พระเจ้าของข้า และเมื่อข้าได้เรียนรู้จัก เข้าใจพระวาจาและปฏิบัติตาม ข้าจะเป็นเครื่องมือเพื่อนำสันติภาพและความรัก ขอความเชื่อนำชีวิตก้าวไป นำพระราชัยสู่แผ่นดิน
ด้วยความรักมันคงยิ่งใหญ่ ดำรงนิรันดร์พระองค์ทรงประทาน ขอบคุณพระองค์ ข้าสัญญาจะทำทุกสิ่งประกาศพระวาจาและทำให้เกิดผล
ข้าจะเป็นเครื่องมือเพื่อนำสันติภาพและความรักพระองค์ ขอความเชื่อนำชีวิตก้าวไป นำพระราชัยสู่แผ่นดิน ข้าจะเป็นเครื่องมือเพื่อนำสันติภาพและความรักพระองค์ ขอสันติสุขนำชีวิตก้าวไป พบความรักของพระองค์